ที่ให้ความร่วมมือกับทางเทศบาลตำบลทับมา แล้วก็ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนหลักสูตร EF นะคะ ซึ่งเป็นหลักสูตร
อนุญาตนะคะนิ่งเลยค่ะ น้องๆอนุบาลคะ
นิ่งทั้งหมด
สงบ
11.30 นนะครับนายสรวิทย์เทนครนะครับรอง
ทางด้านจิตใจของเด็กๆน้องๆนะคะ เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างครูนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ เพื่อให้มีการส่ง ฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ เพราะว่าท่านคือครูคนแรกของลูกนะคะ แล้วก็เด็กในวัยปฐมวัยเนี่ย
กับเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ขอเตรียมความพร้อมก่อนนะคะ ถามว่า ทำไมพี่ๆ ไปประกาศแล้วมันไม่ใช่ชื่อเรานะประกาศเด็กชายที่ได้มาเป็นเด็กหญิงทำไม งานก่อนนะคะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะก็เดินตรงเข้าไปนิดนึง
เราต้องเต้นเกาะไข่ให้ดูก่อนนะ โอเคไหม เดี๋ยว
นะคะแล้วก็
มาเด็กๆมาเล่นเกมพร้อมกัน
การส่งเสริมพัฒนาการเรื่องของการเล่นเกมนะคะคัดแยกขยะ
น้องสแตมน้องอายน้องแว่นใสแยกขยะเป็นไหมลูก ไหนไหนขยะรีไซเคิล รีไซเคิลอยู่ตรงไหนโอ้ยเก่งมาก
พี่อ1อยู่ไหนจ๊ะ พี่อ2ล่ะคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย
กำลังสนุกอยู่นะกำลังสนุก
เลยนะตอนนี้เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมนะคะ
ปรบมือเลยครับ
ด้วยนะคะ ท่านต่อมานะคะ ขออนุญาตแนะนำ ท่านต่อมานะคะ ขออนุญาตแนะนำนะคะ ท่านรอง